ไปแล้ว ไปแล้ว ชุดดูข้าวตาเนี่ยกลับมาบ้านอยู่ไป
เกือบหมดแล้วเนี่ย
อืม
มันตัด
อืม
ไปอ่ะ
อืม
แล้วตัวเซ็ตเลย
โอ้ดูไป
โอ้
แรงรู้เลย
อืม
อย่างนี้นะอยาก ยายก็เป็นได้นะ
ดอยนี่คนเยอะเว้ยอยู่บนยอดดอยเนอะ
เออไปไง
ร้อย
ไปที่
ไปนะ ไปมุมแล้วไม่มา ตา
คนที่สูงก็อยากไปหาคนที่ล่างที่ล่างก็อยากมาหาคนที่สูง
ไม่พอดีสักทีครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องแปดแม่เจ้าต้องเก้า เอาต้องเก้าแล้วไม่ใช่เอาเด็กอีกนะ
ป๊อกเก้าป๊อกแปดไม่ได้เรื่องเลยได้อย่างเดียว ป๊อกเจ็ดปี
ไทยแต่
ใครคนคิดใครคนใครคนคิดกันดินทา
คล้ายๆเลยเชียงใหม่เมื่อกี้
ในห้องไทย
ฮะห้องไทย ที่ที่โกงวัดทวดกันน่ะเหรอ อาจารย์หมูสร้างวัดทวดเลยนะ โอ้ต้องขาเลยขาผมอ่ะ เอวแล้ว ไม่อยู่ตรงไปอย่างเวลา สาม นะ มีซื้อเครื่องแกงไปอันนั้นเลย เขาเรียกมักแหวก
คนที่ไม่เคยรู้ว่าเราทำ
นี่อย่าซื้อแกงต้องเลยผมจะซื้อแกงเป็ดแล้ว
อ๋อ
ครับ เออ อาขาปากคา เอาอาคาแล้วเนี่ย ครับ เป็นอาขาเป็นเผาแล้วครับ โอ้พัฒนาแล้วเราใส่กระเบื้องกระเบื้องหมดแล้ว
มันไม่ได้ที่อุทยานเหรอ
บ้านเดิมเลย
อ่า นะ
แค่เนี่ยโค้งเลยฮะ
ต้องไปเขาพิสกูดด้วย
มันขึ้นพวกมันแล้วเกินเรา
โอ้โหวินวลลี่ รถ รถไป ของวัด
โอ้ยหมดเลยนะ
เออ มันวิ่งเดี๋ยวแซงซ้ายเดี๋ยวแซงขวานะคนนั้นนะมารู้กันนะ
เราก็ช่วยเบรกขายเลย
โอ้ตัวโผล่มา
เบรกรถ
บอกคนที่นั่งข้างแล้วมือจับอยู่ข้างบนน่ะคือคนแก่นะพี่
ลองด้วยน้องสาวเลย มานี่
มามาคันผมแล้วครับ
ไป
การ การที่จะนั่งบล็อกเองแล้ว ราคา
เนี่ย ไม่ได้มาเป็นมาแล้วเอาเงินของกลางด้วยเลย
ของกลางสองพันกว่าน่ะ
เออ
นะครับของเราไม่ได้ไม่รู้ว่าพี่เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่พวกพวกในจีนนี่ นะ พวก
ดีนะ
ชาติ
เอาแล้วทำไมเราเอารถมาจากไหนเนี่ยเอารถมาจากจีนแล้ว
เขาก็มาแล้วลงทำที่เก่าเลย
แสดงว่าขับมาจากจีนนะพี่น้อง
เออ จีนขับซ้ายได้นะ ของบ้านขวา